อปนายูยูยูบีกะบีกลอยจังหูพยายมเตือนอยูมันไ่รอยจังหูลอยจังหูบีกเลอยจังหอยู่บีกตแล้วนะลอยจังหูลอยจังหู จะานกันดีกว่าไหมเราจะทานใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปพิ่ไอ้พี่ผมพิษเต็มร้อยเลย<ไ>อ,อะไรวะโอ้ยม,มีพิษ <Yeah. S 2> งตัวไหน้มแม็กซ์ะ

ไอ่แช่โมเกิดแด่สุดอ่ดออนมอเชนอัดเก็บมาแค่นี้เลยพี่เบสชั้ัให้ดอใครยิงอะไรวะวี่จ็มันอยู่บนเขาระวังด้วยเจ็ไอ้สะพานแบ่งคนละที่าบีบี ตายตายยิงโดนตัวไม่โดนหัวกโดดมีหรอพี่ร so, ุดมาดูต้งสายมือแกอัลเทสตึ้มเท้าตึ้เท้าตึ้มเท้าไหนทนายอยู่ไหมผมเจอโอเ็มยนยิงไหวที่เกิดทนายวย ตื่นฮอตตก OTS ตามมาแล้วจนไอ้เหี้ยผีโดนดูยูไม่ดีไม่ดีมันดูของอยู่มีเมืองมอีเมืองโอยวโยนี่มันโคตรเาะเลยนี่ว่าไอ้สัตว์ใช่โคตร โอ้ยตายแต่นี่โคตรค้แต่นี่โคตรบูเลยสะไนสองก็บอกไม่มันอยู่ตรงไหนวะดูแม่งสะไนนี่กูแตงอึ้งเลยต้องใช้ก็ได้มันไม่ต้องใชไม่ต้องใช้เลยไปจากจากนี้มองไม่เห็นอยู่ไม่ในไหนดีนี่อึ้งไปเลยอาเกิดมาอีกตัวแล้วแม็เกิดมาอีกตัวแล้วเฮ้ยโดนอะไร ก้วยมากูวอนแอย่วแม่กกูตายแล้วไหมกู้แก่แล้วไอ้ก็ยิงยเลยตายตัวราไม่รู้ว่าแกรถไม่เห้รถหมุนก็หลดี๋ยวไงอะไมก็ส่ะไมะกี่แกมาเก็บแกมาเก็บ วางไว้เอ๊ะ่อเถีนยวจะไม่ยินพี่นี่ซึ่งมันมันชื่อเมอะไรมามัจิกมาจิกความสะเทอนอยหอนกันดี้ต่วันนั้นนะเดินมาแกมาโกขผมพีครับ